ได้เต็งว่าตดเล่นใจได้มิน ฮะ กูรู้แล้วคำว่าตดใจได้มิน แล้วซอย สะกดเลยที่คำว่าตด ตอ ดอ ตด แล้วมินพรือ มึงแลเต็งตั้งแต่ตอก็มินนี่ตาย แล้วบวกดอเข้าไปแล้วไม่มินพรือ ชัดเจนนะนุ่นมือกว่าป้า อ้าว นี่กูบอกตรงๆ แต่ถ้าครูไม่ยิกออกได้เตรียมชั้น 3 กว่านี้กูได้เป็นนายกแล้ว ว่า มึงนี่ อ้าว มึงเล่นชัดเจนนี่กู กว่าป้าไม่แน่ได้เป็น ส.ท. เหมือนท่าน ส.ท. หวดพรือละกู มึงนี่ ส.ท. สมาชิกเทศมนตรีจำตนละกู แล้วตอนที่ครูได้ยิกออก คือพันนี้ เต็ง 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 ซอยพอดี คืนนั้นก็รับหนังตะลุงมาเล่นในวัดแถวๆ เนี้ย หนังไหร อาจารย์ทวี พรเทพ อาจารย์เรานี่แหละ อ๋อ คืนนี้มาให้กำลังใจลูกศิษย์มาจากจังหวัดพัทลุงมึงแหละ อ๋อ ท่านอาจารย์ทวี พรเทพ เออ คืนนั้นเล่นเรื่องสองมึงพอดี สองมึงพรือ สองเท่ง อ๋อ ไอ้กว่าแควนนั้นเนี่ย แหมสองมึง ถึงทีนี้ กะกูนั่งแลว่ากูไอ้แลนี่ว่าเท่งสองตัวมันพบกันป่าดอย ถึงทีนี้ กันนั่งแลกะกูไปโรงเรียนไซ ไปโรงเรียนไซ เออ ถึงวันนั้นพอดีก็เรียนแม่กุงกันพอดี เรียนแม่กุง เออ ไอ้ถึงครูนุชสะกดมาแล้วกูจะรู้ที ฮันเออ ไว้หลับอยู่กู เพื่อนนุก็ตาม ก งอ กง ข งอ ขุง ก งอ กุง ตามมาเรื่อย ตามมาเรื่อย เออ พอถึงกู ด งอ อะไรนายหนูนุ้ย มึงว่าพรือ ไข่พับครับ แล้วไข่พับพรือ แล้วก็งอกำพับมันเลยปะนั้น ครูด่ากู เด็กเปรต เด็กโง่ พูดจาแต่ละคำลามกเหลือเกิน หนังสือก็อ่านไม่ออก เลขก็นับได้แค่ 1 ถึง 10 เลขนับได้แค่ 1 ถึง 10 โตขึ้นมาเธอจะทำอะไร กว่าเป็นกรรมการมวย ซอย แล้วกรรมการมวยก็นับถึง 100 ถึงนับเต็ม 10 ก็ยิกเพื่อนลงแล้วนี่ อันเออ ก็ไม่ใช่นับถูกนี่มึงว่า ยังจะเถียง ยังจะเถียง ว่าครูก็ไม่ใช่อ่านออกทุกตัว ไหนคำไหนที่ครูอ่านไม่ออก ว่าวันนี้แต่เดี๋ยวครูเขียนก็ในด้านกู ถ้าครูอ่านออกกูยอมออกจากโรงเรียน แต่ถ้าครูอ่านไม่ออก โรงเรียนนี้กูเอา ถึงทีนี้กูเขียนก็เลยเขียน เออ ครูหญิงมาถึงอ่านไม่ออกว่าไป พอมาถึงถอดแว่นรำหนังสือ แล้วรำซอย ยัง 3 เดือนเกษียณแล้วล่ะ อันเออ มาถึงอ่านไม่ออกว่าไป แล้วมึงเขียนว่าพรือ กูเขียน ออ่าง สระเอ งอ อา สระอา นอหนู อะไรมอ สระเอย ไม้มลาย มอม้า ไม้เอก ออ่างสองตัว แล้วก็ขอไข่ แล้วมึงเขียนว่าอ่านไม่ออก แล้วครูอ่านออกตายใหญ่เลย ไม่รู้เจ๊งโรงเรียนนั้นกูพาลำหัวพ้น
แหมปี้อยู่ปะนั้น ชาติเปรต นี่คือนี่เตื้อเราไปใจเหนือ อย่าแหลงเรื่องขี้หกนักแรง มึงนี่ชาติเปรตขี้หกมาตั้งแต่พ่อมึง ใคร ลุงหนุนพ่อมึง เฮ้ย นี่มึงก็รู้ตั้งลำราว่าพ่อมึงคนขี้หก
ก็ชัดเจนนั่น พ่อเราชัดเจนนั่น
ชัดเจนละ ฮัลโหล นี่ไม่เคยคบแล้ว โจ้ตัวหวดก็ไม่คบแล้วกับพ่อหนุ่ย กูเองก็ไม่คบแล้ว จอยขี้หกนี่ ก็รู้ลุงหนุนคนขี้หก วันก่อนกูนั่งกินน้ำชาอยู่ตรงคุณ ท่าน สท.หวด ครับ ลุงหนุนเดินปลัดปลัด ว่าปะน้อยลุงหนุนได้มานั่งฮอกกันก่อน
จอยก็รู้ว่าแกขี้หก
ไม่ได้แต่แกพอดี เกษตรก็มาแจกลูกไก่ที่โรงเรียน ไปก่อนเออ ค่อยมาฮอกกันวันหลัง กูพอได้ใจกับมันตั้งจอกน้ำชา หลบอาบน้ำแต่งตัว จอยกะว่าไปเอาลูกไก่มาเลี้ยงที่บ้านสักนิด
กะแล้ว
พอไปถึงพี่ไรเย็ดแม่มโรงเรียนเงียบเหมือนเปลว จอยขนาดก็แคบ เย็ดแม่มฮอกกูตั้งไว้แล้ว
ชัดเจนนั่น พอเราชัดเจนนั่น ชัดเจน